เนี่ยโหลูกทุ่งมาก แต่มันไปเต้นอย่างนี้ไม่ได้มันไม่ใช่ลูกทุ่ง
ลาจำลาแม่ดอกฟ้าควันใจคนจนที่ทนมนมองครองเศร้า รักเราต้องขาดกัน ที่ปวดดวงใจ เหมือนใครเอามีดกรีดจา บัน
บอล
น้ำตาคนจน
แกแพ้แน่
สุดทนแล้วคนดี มันสุดที่จะกลั้น บุญธรรมมาวาสนาพี่ไม่ทัน
เขาชอบของลูกทุ่ง
จอมขวัญจงสุข ส่วนพี่จะทุกข์
นี่น้ำใครอ่ะไม่ใช่
น้องไม่ต้องฟังข่าว
อย่าไปเต้นเป็นล็อก
เจอคนดีพี่นี้ก็พลอยดีใจ
ดีใจ
แต่เจอแล้วน้องร้องไห้เพราะใจพี่ปวดร้า
เออไม่เร็ว
เขาจำไม่ค่อยได้
ว
จำไม่ได้
เก็บ ยังจำไม่ค่อยได้
พี่ห่วงจริงๆรักเธอรักยิ่ง
จริงจริงเพราะว่า
โอ้นงเยา แม้บุญเคยทำแต่กรรมนั้นเสียมาเกย
ก็ดีขึ้นนะ
เลยต้องใช้กรรมเก่า
ย้ำเยอะๆย้ำ
เป็นชาวดินมุ่งทวินปองดาวถูกเขา
ไม่ชอบลูกคอแบบเนี้ย
กง
มันไวไปมันเร็วไป
อกจึงต้องช้ำเพราะกำแพงเงินกัน
มันเป็นสตริง
ครับ ตอนแรกร้อง
โอ้โอ้โอ้อะไรนะโอ้น้องยา
ยาว ถัง
จงไปดีเถิดนะคนมีราคาที่คนบุญน้อยด้อยค่าสัญญารักที่เป็นมัน
ดีมาก
ลาก่อนคนงามรักที่โดนห้ามกลางคัน
นี่ร้องเป็นสตริงเลย
ขอพรคนจน
เขาพออ่อนนะ
ช่วยดลให้น้องคนดี
จะปรับไง
มีสุข คงมั่น บุญธรรมาวาสนาพี่ไม่ทัน
โอ้ยเอื้อนให้หมดเลย
สวรรค์รักพี่ลม อดเชยชมชู
ซาวมันยังไม่ใช่
รู้คำเดียวว่าเศร้า
แพม แฮม ไปฟังอีกมันยังไม่เข้าไส้เอาฟังให้มันเข้าไส้เข้าตับเข้าพุงไปเลย ไปเลยไปเลยแต่ว่าเสียงอ่ะโอเคเดี๋ยวครูไก่เขารู้แล้วล่ะว่ายังไงตรงไหน
หนักเลย
ครับ
ไม่หนักหรอ
ดีมากเพลง
มันอินดี้มาก
ขอบคุณครับ
ดีว่ะชอบ ตอง อะไรอะไร
โอ้อินดี้เลยอ่ะ
เหลือกี่นาที
อินดี้เลย โอ้โห
ขอบคุณครับคุณด้วย
ครับ
ขอบคุณครับ
ฟังอีก
จะได้แบบสองสไตล์ครับ
เนี่ยไม่เอาสองสไตล์เอาอันนี้เลย ที่ครูอัดให้ลูกไก่ไปฟังอันนั้นเอาอย่างนี้เอาลูกทุ่งไม่ได้อย่าไปให้อภัยตัวเองไม่ได้สองสไตล์ไม่ได้
พัก10 นาทีเดี๋ยวเจอที่เดิม
โอเคครับ
อินดี้เลย
กินอะไรกินอะไรก่อน
เสียบไมค์ครับเสียบไมค์แล้วก็เอาเพลงมาเปิด
Backing track
ฮัลโหล
เอาให้อยู่เอาให้อยู่
เดี๋ยวเจอกันอีก
เอาถอดนี้ออกถอดนี้ออก